มีบ่ครับมีบ่
อืม
มีบ่
หาอยู่มีไว้
บ่มีบ่มีบ่มี
เฮ้ย
เฮาบ่มีคือกันหาอยู่หาอยู่ โอเคโอเค น้ำไผมีน้ำไผมี
ในบ้านหมดเลยไอ้
ในบ้านบ่
ในบ้าน
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปหาในบ้านเด้อ บ่ได้โง่เป็นควายเด้
บ่ได้โง่บ่ได้โง่
เออบ่ได้โง่เด้
ช่วยหรอก
เออ
อัศวินกินได้หยาเป็นกี่ละพี่
เออ
ถ้าสวนแมวเลยจำบ่ได้ เออเดี๋ยวเอายาไปทั้งแย่นก่อนจังไงสิว่ามันใครครับสอบละ
เออ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ช่อง MfotoSport นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูรถแห่พรชัยออดิโอหน่วยที่ 2 นะครับ ว่าจะสนุกสนานแค่ไหนไปดูกัน Let's go
ยะโสธรเมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวานหมอนขวัญพระขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ นี่คือคำขวัญของจังหวัดยะโสธร ถิ่นกำเนิดที่ตั้งสำนักงานรถแห่พรชัยออดิโอหน่วยที่ 2 บ้านศรีฐานตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร รวมกับบริษัทช้างออดิโอแอนด์ซิสเต็มบายกัญญาหมอนขิดส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆด้านหน้ารถแห่ครับ ก่อน คนนั้น ดอกบังอ่อนไอสีอ่อนกลับคืนมา ไอห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่หรอกนา ขวัญใจของหนุ่มบ้านนาจะได้โศกา เลยนะคนเมื่อดี คำ